สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาที่เช้ามาก แต่วันนี้เราจะไปโรงเรียนของผม โรงเรียนใหม่ของผมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเส้นทางกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง พอออกจากบ้านมาก็จะมาเจอ สี่แยกไฟแดงอย่างนี้นะครับ ไฟแดงนี่โดนโดน นี่แหละครับ โดนเป็นร้อยวิ 3-4 นาที นี่ก็จะผ่าน สวนสาธารณะหนองสิมแล้วนะครับ นี่ ข้างหน้าเราเลยนี่ ก็จะมีคนมาออกกำลังกายทุกวันเลยนะครับ ทั้งเช้าทั้งเย็น ข้างหน้านี้ก็จะเป็นศาลากลางจังหวัด อุดรธานีนะครับ นี่ ใหญ่ๆ เบ้อเร่อเบ้อเร่อเลย ตอนนี้เราก็อยู่ที่ สวนสาธารณะหนองประจักษ์ ครับ เอาเป็ดใหญ่อยู่ไสวะ แล้วมีของกินเต็มเลย ไข่กระทะ เกิน คนคือหลายแล้ววะ หนองประจักษ์นะครับ แวะมาทักทายเป็ดก่อน แล้วจั่งไปกินข้าว จั่งไปโรงเรียน ตอนนี้ก็ฮอด ร้าน ไข่กระทะแล้วนะครับ คนบ่ค่อยหลายมื้อนี้ สิได้กินแซ่บๆ นี่ก็เป็นอาหาร ของคนอุดรนะครับ เป็นอาหารเช้าของผมนี่แหละ เอิ้นว่าไข่กระทะครับ แต่เพราะว่าเป็นทอดไข่ใส่เครื่องซื่อเด้ อันนี้ก็สิเป็น ขนมปังยัดไส้เมืองอุดรนะครับ กินหมดไปแล้วอันหนึ่งเนี่ย แซ่บหลาย เดี๋ยวไปโรงเรียนแล้วบัดนี้ เดี๋ยว นี่นะครับ หลังจากกินข้าวแล้วเราก็มานี่แล้วเด้อครับ ฝั่งซ้ายนี่จะเป็นงานหม่องทุ่งศรีเมืองนะครับ เดี๋ยวต่อไปฝั่งขวานี่จะเป็นทางไปโรงเรียนผมนี่แหละครับ นี่ รถก็หลาย สวยมาก สี่แยกไฟแดงแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็เลี้ยวขวาเนี่ยครับ เลี้ยวก็สิฮอดโรงเรียนผมแล้ว คนมาหลายจักหน่อยครับ นี่ครับ โรงเรียนอุดรพิทยานุกูล ฮอดหน้าโรงเรียนแล้วนะครับ เดี๋ยวผมไปเรียนก่อน สวยแล้ว เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนแลงครับ ได้ไปเที่ยวหลายหม่องแล้ว สวยแล้วไปเรียนกัน